สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ เรากำลังพูดอยู่กับเจ้าตัว ไมค์ Fantech ตัวเป็น live stream นะครับ MCX02 นะครับ เสียงก็จะออกประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากซื้อเจ้าตัว Fantech MCX02 นะครับ ก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้ครับ ที่ใต้ล่างคลิปนะครับ เสียงก็ออกประมาณนี้ครับ บนโปรแกรม OBS นะครับ ผ่านกับคอมพิวเตอร์ตรงๆนะครับ ไม่มีตัวการ์ดเสียงคอยช่วยนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ เรากำลังพูดอยู่กับเจ้าตัว ไมค์ Fantech ตัวเป็น live stream นะครับ MCX02 นะครับ เสียงก็จะออกประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากซื้อเจ้าตัว Fantech MCX02 นะครับ ก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้ครับ ที่ใต้ล่างคลิปนะครับ เสียงก็ออกประมาณนี้ครับ บนโปรแกรม OBS นะครับ ผ่านกับคอมพิวเตอร์ตรงๆนะครับ ไม่มีตัวการ์ดเสียงคอยช่วยนะครับ